สวัสดีครับก็ผมช่อง Mister Timeza นะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่เลยนะ เพราะว่าผมอ่ะ ได้เคลียร์ทุกคลิปออกไปแล้วนะครับเผื่อแบบ ใครบางคนก็อาจจะ ไม่ชอบนะ อ่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ไฟไฟครั้งนี้ของผมจะเป็นยังไง ไปครับได้แล้ว วันนี้เราก็จะมาทำคลิป รีวิวของในตัวนะครับในอาวุธอะไรสักอย่างนะ มาครับแล้วเราก็จะไปลุยแรงหนึ่งตานะเดี๋ยวผมก็จะมา พาทัวร์ ไอดีก่อนแล้วกันนะครับ อาวุธก็จะ นี่ครับคลังอาวุธ เอ็ม โฟร์ นะนี่คือ เอ็ม โฟร์ นะ ของก็เยอะมากอยู่นะแต่ว่าก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอกนะครับ ครับ เอ็ม โฟร์ สีทองนะ ที่ผมชอบใช้มากที่สุดเลย ต่อไปเป็น เอ เค ครับ เอ เค มีไม่ค่อยเยอะนะ นี่ครับ เอ เค ก็ ไม่ค่อยเยอะ เอ็ม สิบสี่ ก็มี skin เดียว นี่ฮะ skin สีชมพู สกาครับนี่ครับสกาเมกาโลดอลนะ นี่ก็เติมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สกาทองก็มีครับ สกาทองก็มีนะครับสกาเขียวก็มี กอซ่าสีเขียวก็ดีอยู่ ฟาร์มาสก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านจากอันนี้เสร็จผมก็จะไปแบบเลยนะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ อันนี้เป็นเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม แปด สีน้ำเงินน้ำเงินนะเร็วๆเลย นี่ยุง พลาสมา อักครับเอ้ยอันนี้แรงมากอันนี้แรงมากของแรง พาราฟาว คิงฟิชเชอร์ อันนี้ไม่มี skin เอส เค เอส ประมาณนี้ เอส วี ดี Woodpecker อะไรนะ เอ ซี แปดสิบ เอ็ม สองสี่เก้าครับ เอ็ม หกสิบ Cross เนี่ยมี ยู เอ็ม พี Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นปืนอัพเวลสองอะไร ยู เอ็ม พี เนี่ย ก็มีไอหนึ่งเป็น ยู เอ็ม พี Booyah Day เหมือนกันนะอันนี้ Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ Booyah Day เฉยๆเป็น skin ปืนอัพเหมือนกัน นี่ครับเป็นเรียกว่าอะไรนะ เอ บี ห้า เอ บี ห้า นะ ก็จะเลือกใช้เป็น skin นี้ดีกว่า เอ ส วี ดี เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ โทษทีครับขอไปครับ พี เก้าสิบ ซี จี หนึ่งห้า ไม่มี skin ทอมสันก็มีนะ เวกเตอร์แม็กซิบ มันชื่ออะไรวะอันนี้ผมไม่รู้บีซอน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เอามาดิสเปซสิบสอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดนะก็มี skin เดียวนี่ skin rare นะ ดีเทค แม็กเจ็ด แม็กลาเรนดีกว่า อันนี้ชาร์บัตเตอร์ไม่มีโทรกอนไม่มี เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ไม่มี อันนี้เป็น sniper ฮะ ที่ผมชอบใช้อยู่นะ เป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็คาเก้าแปดนะ เอ็ม แปดสอง บี นะก็ชอบใช้อยู่ เอ็ม สองสี่ ผมก็ใช้นะ แต่ก็ไม่มี skin ปืน snipe ฟื้นฟูผมก็ไม่มี skin นะฮะ วี เอส เค เก้าสี่ ไม่มี skin นะ ปืนพก ยู เอส พี ไม่มี skin นะ Desert Eagle ก็มีอยู่นะครับ skin จี สิบแปด ไม่มีครับ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม มีอยู่ครับ เอ็ม ห้าศูนย์ศูนย์ นะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ยู เอส พี สอง ครับ Mini Uzi ปืนฮิว hand cannon ไม่มีครับผมไม่มี ice gun ก็ไม่มีนะ พวกระยะประชิด พวกกระทะก็มีครับ มีด มีดนะ ไม้เบสบอล คาตานะ เคียว มีดบิน หมัดฮะ อาวุธระเบิด อาวุธระเบิดก็ดีฮะระเบิดมือ ระเบิดควันไอวอล อะไรพวกนี้ อื่นก็เนี่ยหน้าไม้ไม่มีครับ เอ็ม เจ็ดเก้า เอ็ม จี แอล หนึ่งสี่ศูนย์ อาร์ จี เอส ห้าศูนย์ ไม่มีครับ แกตลิงก็ไม่มี เอฟ จี แอล สองสี่ ก็ไม่มีครับ นี่นะครับก็เป็นของในตัวแล้วก็แต่ตัว ก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะ อันนี้เป็นชุดแบบชุดรวมอ่ะ แมคลาเรนฮะหุ่นยนต์ ชุดสีแดงแล้วก็ปลาหมึก อ่ะอันนี้หมวกมีร้อยยี่สิบสี่อันทุกคนดู ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ ฮะ อืม นี่ก็เป็นหน้ากากเจ็ดสิบสามอันนะ เป็นหน้าครับเหมือนเป็นท็อปปิ้งอ่ะเอ้ยท็อปปิ้งหน้าแต่งหน้าอะไรเงี้ย นี่เป็นตัวละเอ้ยเป็นชุดครับสองร้อยยี่สิบอันแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับเฮ้ยทำไมมันไม่ดูนะ เฮ้ยก็เป็นกางเกงครับ ร้อยยี่สิบเก้าอันแล้วก็รองเท้าร้อยยี่สิบหกอันครับ คอลเลคชันอันนี้ก็ กระเป๋าก็มีแรงอยู่บ้างครับ เดี๋ยวให้ดูไปยาวๆเลยนะครับผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เดี๋ยว จะพูดตอนไต่แรงนะครับ เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปลุยแรงไก่โชว์เด็กเกมนะครับ ผมจะไม่เปิดไมค์นะ
ถึงเวลาลุยแล้ว
ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ครับ ไม่บิน ไม่ได้อยากจะโชว์ด้วย
เออลูกยายจะตีเดียวเลย
เดี๋ยวผมจะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวผมจะ ไปโดดที่ บาซิเลียนะเออ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
บาซิเลีย ไปนะเดี๋ยวผมจะไป บราซิเลีย
โลกนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ไปต่อครับนี่ครับผมโดดแล้ว โอ้โดดแล้วก็วิ่ง
ได้ปืนแล้ว
เออ
skill cooldown อยู่
แล้วครับ เออมันตรงกับอันเนี้ย นะไปต่อ ก็ได้เป็น Kingfisher มานะครับ หยามแตกเอา ท่อแตกซะแล้ว โอ้ซานต้าสแนป โอ้โหโอ้โห อย่างตรงนี้สองมันละสแนปก่อน ขอเล่นแบบสแนปสแนปสแนป ในดวงผมมันอยู่ก็อย่างนั้น แล้ววิ่งมาตรงๆอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้ก็เอ้า เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ อย่าซีนะอย่าซีน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์การโดนยิงกัน
ของอยู่นี่
ว่าผมว่ายิงมันเกือบจะตายอยู่แล้วนะ อ๋อเขายิงหัวผมอะ และเตรียมรับวิน รับชะตากรรมเล้งรถได้เลยฮะ ผมจะให้ของเขานิดนึงนะฮะ ไม่นี้หรอกครับให้หมดเลยครับ ไปอีกครับ ผมก็เป็นคนเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดทำผิดเล่นแบบเล่นไม่ดี ไม่ถูกใจแบบพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ ขอโทษด้วยนะครับ อุ้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยาซีนพาลุม อ่ะเขาพาล้มซะด้วยผมเลือกเล่นกับถูกคนปะเนี่ย ยาซีนพาล้ม เดี๋ยวเราจะไปโดดน่าจะต้องกับเพื่อนนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยนะครับว่า บ้านผมอะมันมีบ้านอยู่ติดกันเยอะนะ ก็จะเสียงดังหน่อยๆนะ คือแบบมันอยู่ติดกันมาก ไม่มีไม่มีที่กั้นนะครับ
กิลคูลดาวน์อยู่
คือบ้านติดกันเลย โอ้ชาวบ้านปืนโปรดผม
กิลคูลดาวน์อยู่
ผมได้ยินเสียงรถ อ๋อ
กิลคูลดาวน์อยู่
เพื่อนขับรถ
ขอของหน่อย
ทุกคนคิดว่าผมอ่ะจะอยู่รอดไปถึงสิบห้าคนสุดท้ายไหมครับ ถ้าได้ก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ช่วยด้วย
อ้าวสี่คันล้ม
พบศัตรูแล้ว
นะครับถ้าทุกคนคิดว่าตานี้ผมจะได้บูย่าให้กดหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ให้กดสองนะครับ
ขอบคุณนะ
อย่าขี้โกงดูตอนจบนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ทำไปกลางเลยนะครับ ไปไปเลยกัน ผมก็เติมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับปกติก็จะ เล่นกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเล่นกับน้อง เล่นกับเพื่อนนะครับ แต่วันนี้ขอแยกมาถ่ายคลิปเดี่ยวหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเป็นคลิปแรกไม่ใช่คลิปแรกอ่ะมันเป็นคลิปเป็นคลิปที่ร้อยกว่าแล้ว แต่คลิปไอ้ที่ผ่านมาผมลบไปทิ้งหมดแล้ว เราจะมาเริ่มต้นใหม่กันหมดเลย ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ ดูมาเก่าๆก็ขอ เราให้อย่าลบเอ้ยอย่าอันนี้ subscribe ผมเลยเนาะ กดยกเลิกนะครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แต่ว่าผมขับแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะไม่ใช่นะครับ ผมกำลังขับหาคนอยู่เหมือนกันนะเอ้ย เจอในแผนที่ฮะใครทำอะไรทำอะไรกับ airdrop อยู่นะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองตัวเลยเอ้ยตัวเดียวนะ ตัวเดียวตัวเดียว
กำลังยึดคลังแสง
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วอยู่บนนั้นอยู่บนนั้น เจอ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  ปึ้งเจ็บเจ็บเพื่อน ตัวนั้นเจ็บสวย เดี๋ยวสิ่งคนนี้เจ็บเอ๊ะแต่
พบศัตรูแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ เริ่มก็แก่บนก็มีล่างก็มา เยี่ยงยากมากนะ โอ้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  บนก็มีล่างก็มาโอ้ผมเจ็บ โอ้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 ใจเย็นโอ้ ผมก็ผมก็โอ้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  เดี๋ยวจะลืมบอกโอ้โห เราลืมมา เราจะไปดูในเพจกัน โอ้มันตีด้วยกันหมดเลยฮะ มันล้วงผมจากด้านหลังนั่นหน้าอย่างเงี้ย ขอโทษทุกคนอีกทีนะครับที่เล่นไม่ดีเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ อุ้ย ที่นี่เลยที่ลุงผมอ่ะ อ่าเกือบโดนแล้วครับนี่ มันอุ้ยอุ้ยมันสู้ยิงอุ้ย มันสู้ตามมา ตามเท่าที่ทำได้ครับ ซีนพันลมให้ต่ำไป อืม วันนี้ สำหรับสองคนคือพอเลยนะครับเฮ้ยแต่มีคนอยู่นอกวง เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะทำกันยังไง อ๋อแล้วเหมือนเขารู้นะครับนะ นอกวงตัวนี้อุ้ย เก็บไป เฮ้ยแต่วงบีบเขาวงบีบเขา เขาก็ต้องออกมาฮะ วงบีบวงบีบวงแรงด้วยนะครับนะ นั่นนะเขา เขาเล็งไปที่รถเอา อุ้ย เขายิงรถ โอ้ นอกวง โอ้แล้วเล่นนอกวงอย่างนี้แล้วเพื่อนโดนเก็บฮะ วันนี้สำหรับสามคนคือไม่พอ นะครับเหรียญ ผมชิงไปก่อนแล้วฮะ มันจะโดนตัวข้างๆยิงด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสุดเลย อู้ แล้วเพื่อนขับรถชนนะ ไปแล้ว น่าจะไม่แชมป์แล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่พอสำหรับสองคนนะครับ ต้องใช้พันสองร้อยอ่ะ ในช่วงท้ายเกมเขาจะ บังคับให้ซื้อแบบหกร้อยนะครับ อ่า speed up อะครับ คนตอบกันอยู่เพื่อนก็ไปชุบนะ โอ้โหผมเกิด อะไรดีอะอู้ มันเห็นตำแหน่งผมอะ นานโอ้โหเรื่องแตกครับ เป็นความหวังของหมู่บ้านซะแล้ว ผมมีอะไรจะบอก ผมตายแน่ โอ้ยแล้วดูผมไปเกิดเป็นที่เป็นทางไหมเนี่ย ขอกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
คิว cooldown อยู่
ทุกคนคิดว่าผมจะได้ชื่ออะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
Double kill.
อาจจะเล่นอ่อนหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเล่นในโทรศัพท์อ่ะ อ๋อ ครับ เพราะผมเล่นในโทรศัพท์นะครับไม่ได้เล่นใน iPad ผมก็เลยไม่ถนัดนะครับ แล้วก็จบไปกันที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ ได้อันดับสามนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ